ขายท่อเพื่อจะมาซ่อมมอเตอร์ครับ ตอนนี้เราก็รื้อมาแล้วครับ แต่น็อตเกลียวหวานนะครับ ครับ พร้อมเปลี่ยนแล้วครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่ในช่อง Kung Chanel เที่ยวแหลกนะครับ ก็วันนี้เราจะไปทำรถกันครับผมอยู่ที่ร้านเสพยนต์กาลาด เราจะไปเซียนกงก่อน แล้วก็ถึงจะไปร้านเสพยนต์ เราจะเปลี่ยนผ้าเบรกแล้วก็ ไอ้พัดลมใบพัดลมหม้อน้ำครับผม ก็เจอกันที่ร้านเสพยนต์นะครับ ผมตอนนี้เราอยู่ตรง ร้านเซียนกงแล้วนะครับ เรามาดูนี่อะไรเพียบเลยครับผม นี่ มาดูนี่อะไรNissanMarchนะครับ ช่างเขากำลังเอาไปถอนให้เอามาจากกองนี้หมดเลยครับ ของNissanMarch ครับผมตอนนี้เราก็ได้ใบพัดลมใหม่แล้วนะครับนี่ครับร้านนี้ ฝาท้ายผมก็ซื้อจากที่นี่นะครับ ฝาท้ายที่มาทำคาร์บอน ก็ซื้อจากร้านนี้แหละครับ แล้วก็ไปหุ้ม ร้านนี้ดีนะครับถูกนี่ครับ แล้วก็เจอกันร้านเสพยนต์ครับ ครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเสพยนต์แล้วนะครับ ก็รอช่างครับช่างไปลองรถช่างเขาทำมอเตอร์ไซค์ด้วยนะครับ น้องเต่าเหลืองรอขึ้นเขียงครับ ไม่ได้มา3 เดือนกว่านะครับ ร้านเสพยนต์ เสพยนต์นี่เป็นร้านขายรถมือสองนะครับ รีวิวให้หลายคลิปแล้วครับก็ขายรถมือสองแล้วก็ ช่างเขาก็เป็นลูกเจ้าของร้านครับ เดี๋ยวรอช่างมาก่อนครับผม ครับผมตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะครับ พร้อมขึ้นเขียง เรียบร้อยแล้วครับ กำลังจะยกช่วงล่าง ผมตอนนี้เราก็ถอนมาเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราจะส่งต่อที่กรุงเทพ นะครับ เรากลับมาใส่ท่อเดิมชั่วคราวครับ กลับมาจากเชียงใหม่เราถึงจะ ใส่ท่อซิ่งครับผม ตอนนี้ช่างฟองก็ใส่ท่อเดิมให้เราเรียบร้อยนะครับ เพราะว่าเราจะไปชลบุรีกับระยองครับเผื่อเรานอนเกรงใจเขาครับ นั่นครับท่อ ก็ไปจัดข้างหน้าต่อครับ ผมตอนนี้ช่างฟองก็กำลังไปหาที่เขาเรียกว่ากิฟ ติดตรงนี้ครับหลุดออกทั้งยวงเลยนะครับ ผมไปเกี่ยวกับที่ หยุด ล้อที่เซเว่นนะครับ หลุดออกทั้งยวงเลยนะครับ ครับผม อันนี้ก็ใช้อันนี้รัดอ่ะ เพราะว่ามันติดไม่ได้แล้ว นี่ครับ ตอนนี้เรากำลังถอด คานหน้า เพื่อจะเปลี่ยนใบพัดลมหม้อน้ำนะครับ นี่รุ่นNissanMarchเพิ่งถอดคานหน้านะครับ ไม่งั้นมันจะเอา พัดลมหม้อน้ำออกไม่ได้นะครับ อันนี้ใบพัดใหม่นะครับ ที่ไปซื้อจากเซียงกงมา ครับผม นี่ครับใบพัดเก่ากำลังรื้อออกมานะครับ รื้อเยอะน่าดูเลยนะครับ กว่าจะเปลี่ยนได้แต่ละที ตอนนี้เราก็รื้อมาแล้วครับ แต่น็อตเกลียวหวานครับ ออก จะออกไหม อันนี้ครับหลังจากที่เรารื้อมาแล้วก็จะโล่งแบบนี้ครับ มันติดตรงนี้มันก็จะเป็นคันหน้าที่อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ออกมาก็ไม่ได้ครับ ส่วนหน้าเป็นใบใหม่นะครับ เอาต้องรื้อใบเก่าออกก่อนนะครับ อันนี้ใบเก่าออกมาแล้วนะครับ ก็เหลือใส่ใบใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่างกำลังลองอยู่นะครับ จัดโดยเซฟยนต์กลาดครับ ครับผมรอบนี้ก็ ขายท่อเพื่อจะมาซ่อมมอเตอร์ครับ ซื้อใบพัดลมมาก็เหมือนเดิมครับ ไม่ได้เป็นที่ใบพัดลมเป็นที่แกน
แกนมันคลอน
มันคลอนครับ ก็เรียบร้อย จัดไป 1,000 อ่ะช่าง ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประกอบคืนเรียบร้อยแล้ว โดยช่างฟ้องครับผม ตอนนี้กำลังจะเปลี่ยนผ้าเบรก ส่วนนั้นเดิมครับ แกนแล้วก็พัดลม bye bye ครับผม ตอนนี้เราก็รื้อปั๊มเบรกออกมาแล้วนะครับ ครับ พร้อมเปลี่ยนแล้วครับ อันเก่าก็หมดเรียบร้อย โดยช่างฟ้องครับผม สกปรกมากเลยครับ ลุยฝนมา ครับผมตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งสองข้าง เดี๋ยวแค่ประกอบล้อก็จบกลับบ้านนอนได้แล้วครับ หมดไปจุกๆครับ 2,300 ไม่คิดว่าแกนมันจะพังก็เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเงียบๆหน่อยนะครับ ท่อ ไม่ชินหูเลยปกติผมท่อลั่น แต่ทำไงครับ เราไป เที่ยวไกลเราก็ต้องทำใจครับผม นะครับผม ช่างก็เทส ตอนนี้เราก็ทำรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอบคุณช่างฟ้องครับผมที่จัดให้ทุกอย่างจบ เรียบร้อยตรวจเช็คพร้อมออกเดินทางแล้วนะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้ว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เจอกับผมคลิปต่อไป
ครับผมจบคลิปแล้วนี่คือวันนี้ครับผมทุกอย่างที่เปลี่ยนออกไปก็ มีแกนมอเตอร์ครับที่ไม่คิดว่าจะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยนขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ